สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาต่อในส่วนของระบบย่อยอาหารของมนุษย์เนาะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนถึง กระเพาะอาหารใช่ไหมคะเดี๋ยวขอทบทวนนิดนึงนะคะ ในส่วนของการย่อยอาหารของมนุษย์เนี่ยก็จะเริ่มที่ปากใช่ไหมคะ โดยปากของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยฟันลิ้นแล้วก็ต่อมน้ำลายใช่ไหมคะ ฟันก็จะทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลงเนาะ ส่วนลิ้นก็จะทำหน้าที่ดันเนี่ยให้อาหารมันลงสู่หลอดอาหารใช่ไหมคะ ส่วนต่อมน้ำลายก็จะทำหน้าที่สร้างน้ำลายหรือว่าน้ำย่อยที่ชื่อว่า ไทยาลินหรือว่าอะไมเลสใช่ไหมคะ ซึ่งจะย่อยสารอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตเนาะ จากปากก็จะลงมาสู่หลอดอาหารใช่ไหมคะ ซึ่งหลอดอาหารเนี่ยจะไม่มีการย่อย เกิดขึ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าจะมีการย่อยเชิงกลใช่ไหมคะ เกิดขึ้นโดยการบีบแล้วก็คลายตัว เนาะของ กล้ามเนื้อเรียบบริเวณหลอดอาหารนะคะ เราเรียกว่า peristalsis ใช่ไหมคะ แล้วก็ถัดจากหลอดอาหารก็จะเป็นในส่วนของกระเพาะอาหารใช่ไหมคะ กระเพาะอาหารเนี่ยจะมีการย่อยทั้งเชิงกลแล้วก็เชิงเคมีใช่ไหมคะ เชิงเคมีก็ ในส่วนของ ผนังของกระเพาะอาหารเองเนี่ยก็จะมีการสร้างเอนไซม์สร้างน้ำย่อยต่างๆที่เราเรียนมาสัปดาห์ที่แล้วเนาะ แล้วก็มีการย่อยเชิงกลก็คือการบีบตัวใช่ไหมคะในลำดับถัดไปนะคะ เราจะเข้าสู่การย่อยอาหารในลำไส้เล็กของมนุษย์นะคะ ก็คือเมื่ออาหารนะคะมันผ่านการย่อยจากกระเพาะอาหารแล้ว ก็จะเคลื่อนที่เข้าไปย่อยในลำไส้เล็กต่อใช่ไหมคะ อาหารทุกประเภทเนี่ยมันจะถูกย่อยที่ลำไส้เล็ก เนาะ อาหารทุกประเภทนะคะ จะถูกย่อยที่ลำไส้เล็ก อาหารที่ย่อยได้ก็จะถูกลำเลียงเข้าสู่ระบบหมุนเวียนเลือดและระบบน้ำเหลืองนะคะ ส่วนอาหารที่ย่อยไม่ได้มันก็จะกลายเป็นกากอาหารนะคะ เคลื่อนที่ลงไปสู่ ลำไส้ใหญ่เนาะ เพื่อรอการขับออกจากร่างกายในรูปของอุจจาระนั่นเองนะคะ การย่อยอาหารในลำไส้เล็กมีอวัยวะที่เกี่ยวข้องเนาะ ก็คือมี ตับนะคะ ถุงน้ำดี แล้วก็ตับอ่อน ทีนี้เรามาเริ่มที่ลำไส้เล็กนะคะ ลำไส้เล็กเป็นอวัยวะที่ขดอยู่ในช่องท้อง มีลักษณะเป็นท่อยาวประมาณ 6-7 เมตร ลำไส้เล็กนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันเนาะ ส่วนที่1นะคะ ลำไส้เล็กส่วนต้นเราเรียกว่าดูโอดินัม ส่วนกลางเราเรียกว่าเจจูนัมนะคะ และส่วนท้ายเราเรียกว่าไอเลียม เรามาดูที่ลำไส้เล็กส่วนดูโอดินัมก่อนนะคะ ส่วนดูโอดินัมเนี่ยเป็นลำไส้เล็กส่วนต้นเนาะที่อยู่ต่อจากกระเพาะอาหารนะคะ มีความยาวประมาณ 25 เซนติเมตร มีลักษณะเป็นท่อรูปตัวยูนะคะ เป็นบริเวณที่ ท่อน้ำดีจากถุงน้ำดีนะคะ และท่อนำเอนไซม์จากตับอ่อนเปิดเข้านะคะ เพื่อนำสารมาช่วยในการย่อยอาหารเนาะ ตรงนี้คือถุงน้ำดีใช่ไหมคะ น้ำดีเนาะถูกผลิตจากตับนะคะ แล้วมาเก็บไว้ที่ถุงน้ำดี ทีนี้ถุงน้ำดีก็จะปล่อยน้ำดีมาตามท่อนะคะ สู่ลำไส้เล็ก ตับอ่อนเช่นกัน ตับอ่อนจะทำหน้าที่สร้างเอนไซม์นะคะ เสร็จแล้วก็ส่งมาตามท่อเช่นกัน แล้วก็ปล่อยสู่ลำไส้เล็กส่วนดูโอดินัมนะคะ สารอาหารเกือบทุกชนิดเนี่ยจะถูกดูดซึมเข้าสู่ระบบหมุนเวียนเลือดที่บริเวณดูโอดินัมเป็นส่วนใหญ่ ส่วนที่ 2 คือส่วนของเจจูนัม เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากดูโอดินัมนะคะ มีความยาวประมาณ 2.5 เมตร 2.5 เมตรนะคะ ดูโอดินัมเนี่ยยาว 25 เซนใช่ไหมคะ แต่ว่าเจจูนัมนะคะยาวประมาณ 2.5 เมตรเนาะ การดูดสารอาหารจำพวกไขมันนะคะจำพวกไขมันเกิดขึ้นที่บริเวณนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็คือบริเวณ ลำไส้เล็กส่วนกลางเจจูนัมเนาะ ต่อไปเป็นส่วนของไอเลียมนะคะ ไอเลียมเป็นส่วนสุดท้ายของลำไส้เล็ก ลักษณะเนี่ยจะเป็นท่อขนาดเล็กมีความยาวประมาณ 4 เมตร 4 เมตร แสดงว่ายาวสุดใช่ไหมคะ เป็นส่วนของลำไส้เล็กที่ยาวที่สุด แล้วก็มีผนังบางกว่าส่วนอื่นๆนะคะ บริเวณปลายสุด ที่ต่อกับลำไส้ใหญ่จะมีกล้ามเนื้อหูรูดมีกล้ามเนื้อหูรูดอีกนะคะ คือ หูรูด ileocolic นะคะ ileocolic ก็คือเป็นหูรูดระหว่างลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่นั่นเองนะคะทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนที่ของกากอาหารเข้าสู่ลำไส้ใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นบริเวณที่มีการดูดซึมเกลือน้ำดีและวิตามิน B12 ด้วยนะคะ ต่อไปเราจะพูดถึงอวัยวะที่เป็นตัวช่วยนะคะในระบบทางเดินอาหาร แต่ไม่ใช่อวัยวะในทางเดินอาหารนะคะ แต่ว่ามันเป็นอวัยวะที่ช่วยเนาะดูตัวแรกนะคะ ตับหรือ liver ตับนะคะเป็นอวัยวะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในช่องท้องนะคะ อยู่ใต้กระบังลมทางด้านขวาเนาะ ด้านขวาจะเป็นตับ ด้านซ้ายจะเป็นกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ มีรูปร่างลักษณะเป็นพูประกอบด้วยพูขนาดใหญ่2พูนะคะ อยู่ด้านหน้า แล้วก็ส่วนด้านหลังก็จะมี2พูขนาดเล็กนะคะ ตับทำหน้าที่อย่างที่ครูบอกไปเนาะว่าสร้างน้ำดีนะคะ สร้างน้ำดีประมาณวันละ 600-800 ลูกบาศก์เซนติเมตร สร้างน้ำดีนะคะ แล้วเอาไปเก็บไว้ที่ ถุงน้ำดีก่อนเนาะ ก่อนที่จะส่งไปย่อยไขมันในลำไส้เล็กนะคะ ต่อไปจะเป็นถุงน้ำดีหรือ gallbladder นะคะ gallbladder เนี่ยจะ เป็นถุงกล้ามเนื้อขนาดเล็กนะคะ ฝังอยู่ใต้ผิวของตับนะคะ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ใต้ผิวของตับตรงนี้ ภายในถุงนะคะจะบรรจุน้ำดีเนาะที่ผลิตจากตับนะคะโดยน้ำดีเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญต่อการย่อยก็คือช่วยทำให้ไขมันเกิดการแตกตัวเป็นอนุภาคเล็กๆนะคะและ แทรกรวมอยู่กับน้ำในรูปของอิมัลชันนะคะคือโดยปกติเนี่ยน้ำกับน้ำมันเนี่ยมันจะไม่รวมตัวกันใช่ไหมคะแต่ในกรณีนี้นะคะน้ำดีกับน้ำเนี่ย มันจะสามารถแทรกอยู่ด้วยกันในรูปของอิมัลชัน ได้นะคะอันนี้แหละเขาเรียกว่ารูปในรูปของอิมัลชันนะคะ แตกตัวของไขมันก็จะทำให้เอนไซม์มันสามารถแทรกซึมเข้าสู่ไขมันได้ดีขึ้นทำให้มีประสิทธิภาพในการย่อยไขมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปตับอ่อน หรือแพนครีอัสนะคะอยู่บริเวณส่วนโค้งของลำไส้เล็กส่วนดูโอดีนัมนะคะส่วนโค้งของลำไส้เล็กส่วนดูโอดีนัมคือส่วนต้น นะคะ มีลักษณะเรียวคล้ายใบไม้เนาะคล้ายใบไม้มีท่อเปิดที่ลำไส้เล็กส่วนดูโอดีนัมเนาะเพราะว่ามันต้องปล่อยเอนไซม์ใช่ไหมคะ ตับอ่อนประกอบด้วยต่อมไร้ท่อและต่อมมีท่อส่วนที่เป็นต่อมไร้ท่อจะสร้างฮอร์โมนอินซูลินและกลูคากอนนะคะซึ่งฮอร์โมน2ตัวเนี้ย จะเกี่ยวข้องกับ กระบวนการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ แต่ต่อมมีท่อจะทำหน้าที่สร้างเอนไซม์และสารที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารเนาะเช่นเอนไซม์ที่ย่อยโปรตีนนะคะเอนไซม์ย่อยอะไมเลสเอนไซม์ นิวเคลียสนะคะแล้วก็โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเนาะพวกนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าลำไส้เล็กเนี่ยมันมีการย่อยอาหารประเภทไหนบ้างเนาะก่อนอื่นนะคะที่ปากของเราย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะโดยเอนไซม์อะไมเลสเนาะ ที่หลอดบริเวณหลอดอาหารไม่มีการย่อยสารอาหารนะคะส่วน บริเวณกระเพาะอาหารจะมีการย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนใช่ไหมคะทีนี้มาดูที่ส่วนของลำไส้เล็กนะคะว่าจะมีการย่อยสารอาหารประเภทไหน ดูตัวแรกการย่อยคาร์โบไฮเดรตนะคะ ตับอ่อนมันจะสร้างเอนไซม์อะไมเลสชื่อเดียวกันเลยกับที่ต่อมน้ำลายสร้างนะคะคือเอนไซม์อะไมเลสแต่ว่าตัวนี้จะสร้างที่ตับอ่อนนะคะสร้างอะไมเลสเสร็จแล้วนะคะก็จะส่งไปยังลำไส้เล็กเนาะเพื่อย่อยพวกแป้งใช่ไหมคะย่อยแป้งย่อยไกลโคเจนย่อยเด็กทรินนะคะย่อยมอลโทส ในขณะเดียวกันนะคะกลุ่มเซลล์ที่ผนังลำไส้เล็กเองนะคะมันก็จะสร้างเอนไซม์เนาะที่เกี่ยวกับการย่อยคาร์โบไฮเดรตเช่นกันนะคะ ดูตัวแรกมันสร้างเอนไซม์มอลเทสนะคะมอลเทสจะย่อยน้ำตาลมอลโทสเนาะได้เป็นกลูโคส2โมเลกุลอันนี้พวกเรา น่าจะจำได้นะคะ เอนไซม์ตัวที่2คือเอนไซม์ซูเครสนะคะย่อยน้ำตาลซูโครสใช่ไหมได้เป็นกลูโคสกับฟรุกโตสเนาะกลูโคสกับฟรุกโตสกลายเป็นซูโครสใช่ไหมคะ ต่อไปเอนไซม์แลคเทสก็ย่อยแลคโตสแลคโตสเนี่ยเกิดจากการรวมกันของกลูโคสกับกาแลคโตสอย่างละ1โมเลกุล โอเคนะคะทีนี้ให้ดูที่ รูปภาพตรงนี้นะคะ เอนไซม์อะไมเลสนะคะมันจะทำหน้าที่เข้าไปสลายพันธะไกลโคซิดิกนะคะพันธะไกลโคซิดิกก็คือ พันธะที่ เป็นตัวเชื่อมของน้ำตาลแต่ละโมเลกุลใช่ไหมคะ ดูจากตรงนี้เนาะพออะไมเลสมันเข้าทำลายตรงนี้ใช่ไหมคะมันเข้าทำลายตรงนี้มันก็จะกลายเป็น น้ำตาลมอลโทสใช่ไหมคะมอลโทสก็คือ เป็นน้ำตาลไดแซคคาไรด์ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมันเข้าทำปฏิกิริยาตรงนี้ตรงนี้ก็จะหลุดออกมาเป็น น้ำตาลมอลโทสใช่ไหมคะตรงนี้หลุดออกมาเป็น1 1ก็คือกลูโคสใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้ก็มาตรงนี้ก็เป็นเด็กทินนะคะเด็กทินก็เป็นโอลิโกแซคคาไรด์ชนิดหนึ่งเนาะตรงนี้เนี่ย มันก็จะหลุดลงมาเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็จะทำการย่อยต่อนะคะตรงนี้ เห็นไหมมันก็จะทำการไอตัวเอนไซม์อะไมเลสมันก็จะเข้าสลายพันธะไกลโคซิดิกนะคะเข้าสลายจนได้เป็นโมโนแซคคาไรด์แบบนี้นะคะจนได้เป็นโมเลกุลเล็กแบบนี้นั่นเองนะคะถ้าเล็กแบบนี้แล้วไอตัวลำไส้เล็กมันก็จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของการย่อยโปรตีนในลำไส้เล็กเนาะ ตับอ่อนก็จะสร้างเอนไซม์นะคะสำหรับย่อยมาที่ลำไส้เล็กส่วนดูโอดีนัมเนาะส่วนเอนไซม์ที่ตับอ่อนสร้างนั้นน่ะยังไม่สามารถทำงานได้นะคะจะต้องได้รับการกระตุ้นจากสารอื่นก่อนนะคะจึงจะสามารถย่อยโปรตีนได้ไอตัวนี้นะคะตัวแรกอะไมเลสตัวนี้นะคะที่ตับอ่อนสร้างเนี่ยไม่ต้องได้รับการกระตุ้นนะคะแต่ว่าไอตัวที่เอนไซม์ที่มันย่อยโปรตีนเนี่ยมันจะต้องได้รับการกระตุ้นก่อนนะคะถึงจะทำงานได้เรามาดูกัน ตัวแรกนะคะตัวแรกที่ตับอ่อนสร้างเนาะสำหรับการย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะก็คือเอนไซม์ทริปซิโนเจนนะคะเอนไซม์ให้พวกเรา ดูในกรอบตรงนี้เลยนะคะเอนไซม์ทริปซิโนเจนเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ ยังทำงานไม่ได้นะคะ ยังทำงานไม่ได้มันจะต้องได้รับการกระตุ้นนะคะจากเอนไซม์เอนเทโรไคเนสก่อน นะคะมันจะต้องได้รับการกระตุ้นจากเอนไซม์เอนเทโรไคเนสก่อนเสร็จแล้วจากทริปซิโนเจนค่ะมันจะเปลี่ยนเป็นทริปซินพอเอนไซม์ทริปซินมันไปเจอกับโปรตีนเนาะก็จะทำให้โปรตีนเนี่ยกลายเป็นเพปไทด์นะคะเพปไทด์คืออะไรเพปไทด์คือกรดอะมิโนเรียงต่อกันเยอะมากกว่า1ใช่ไหมคะ เอนไซม์ตัวที่2นะคะก็คือเอนไซม์ไคโมทริปซิโนเจนเพิ่มคำว่าไคโมมาจากตัวแรกใช่ไหม ไคโมทริปซิโนเจนนะคะมันจะต้องได้รับการกระตุ้นก่อนนะคะถึงจะสามารถทำงานได้มันจะต้องได้รับการกระตุ้นนะคะจาก เอนไซม์ทริปซินนะเอนไซม์ทริปซิน ก่อนเนาะจากเอนไซม์ไคโมทริปซิโนเจนนะคะมันก็จะกลายเป็นเอนไซม์ไคโมทริปซินเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะคะตัวเมื่อกี้ ก็จากทริปซิโนเจนเปลี่ยนเป็นทริปซินอันนี้จากไคโมทริปซิโนเจนก็เปลี่ยนเป็นไคโมทริปซินนะคะพอมันมาเจอโปรตีนมันก็กลายเป็นเพปไทด์ เช่นกันนะคะเอนไซม์ตัวที่3นะคะคือเอนไซม์โปรคาร์บอกซีเปปติเดสนะคะโปรแปลว่าก่อน เนาะมันจะได้รับการกระตุ้นนะคะจากเอนไซม์ทริปซิน เนาะแล้วเปลี่ยนเป็นคาร์บอกซีเปปติเดสทำหน้าที่ย่อยโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโนนะคะ ดูจากแผนภาพตรงนี้ได้เลยโปรคาร์บอกซีเพปติเดสยังทำงานไม่ได้นะคะยังย่อยไม่ได้มันจะต้องได้รับการกระตุ้นจากทริปซินก่อนเนาะมันถึงจะกลายเป็นคาร์บอกซีเพปติเดสก็คือตัดคำว่าโปรออกเนาะเพราะโปรแปลว่าก่อนนะคะตัดออกเนาะก็จะได้เป็นชื่อเอนไซม์ที่สามารถทำงานได้นะคะพอไปเจอโปรตีนมันก็จะย่อยเป็นกรดอะมิโนนั่นเอง ทีนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็น แผนภาพเนาะที่ทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นจากที่ครูอธิบายมาเมื่อกี้นะคะทีนี้ดูเอนไซม์ที่ตับอ่อนสร้างมายังลำไส้เล็กเนาะแต่ว่ายังทำงานไม่ได้นะคะก็คือ1ทริปซิโนเจนใช่ไหมคะ2คือไคโมทริปซิโนเจน3คือโปรคาร์บอกซีเพปทิเดสเริ่มเลยนะคะ เริ่มจากเอนไซม์ทริปซิโนเจนเนี่ยที่ยังอยู่ในสภาวะที่ยังทำงานไม่ได้นะคะก็คือย่อยยังไม่ได้นะคะมันจะได้รับการกระตุ้นนะคะจากเอนไซม์เอนเทโรไคเนสซึ่งเอนไซม์เอนเทโรไคเนสนะคะมันจะถูกสร้างที่เซลล์บุ ผนังลำไส้นะคะถูกสร้างที่เซลล์บุผนังลำไส้เนาะเสร็จแล้วไอตัวเอนเทโรไคเนสมันก็จะไปเนี่ยค่ะลูกศรขึ้นไปตรงนี้ก็คือมันจะไปกระตุ้นให้ทริปซิโนเจนเปลี่ยนเป็นทริปซินเนาะซึ่งทริปซินก็จะทำหน้าที่ย่อยสารอาหารประเภทพวกโปรตีนให้เป็นเปปไทด์ใช่ไหมคะและมันยังทำหน้าที่ไปกระตุ้นลูกศรตืดๆขึ้นไปตรงนี้ ก็คือไปกระตุ้นให้เอนไซม์2ตัวที่เหลือค่ะมันสามารถทำงานได้เนาะก็คือให้ไอตัวเอนไซม์ไคโมทริปซินนะคะเปลี่ยนเป็นเอนไซม์ เอาใหม่นะให้เอนไซม์ไคโมทริปซิโนเจนนะคะเปลี่ยนเป็นเอนไซม์ไคโมทริปซินเนาะเปลี่ยนให้โปรคาร์บอกซีเพปติเดสนะคะกลายเป็นคาร์บอกซีเพปติเดสเนาะซึ่งจะสามารถทำหน้าที่ย่อยได้แล้วนะคะ ในส่วนของลำไส้เล็กเองนะคะมันก็มีการ ปล่อยเอนไซม์นะคะที่ย่อยโปรตีนด้วยเช่นกันนะคะไม่ได้อาศัย เอนไซม์จากตับอ่อนเพียงอย่างเดียวเนาะมันก็มีตรงที่สร้างน้ำย่อยเช่นกันนะคะคือมันสร้างอะไรบ้างนะคะมันสร้าง อะมิโนเพปทิเดสนะคะสร้างไตรเพปทิเดสและไดเพปทิเดสมาย่อยโปรตีนนั่นเองเนาะพอโปรตีนมาเจอกับเอนไซม์เหล่านี้ก็จะกลายเป็นกรดอะมิโนนั่นเองนะคะ ต่อไปจะเป็นการย่อยลิปิดหรือว่าไขมันนะคะก็คือเกิดขึ้นที่ลำไส้เล็กส่วนดูโอดีนัมคือส่วนต้นนะคะจะอาศัย สารนะคะจากตับตับอ่อนและผนังลำไส้เล็กเองเนาะซึ่ง สารที่เกี่ยวข้องกับการย่อยไขมันนะคะก็ได้แก่น้ำดีโซเดียมไฮโดรเจนและเอนไซม์ ลิเพสหรือว่าไลเพสนั่นเองนะคะ น้ำดีนะคะไม่ใช่เอนไซม์นะคะแต่ว่ามันเป็นของเหลวใสที่มีสีเขียวแกมเหลืองนะคะมีรสขมมีคุณสมบัติเป็นเบสอ่อนเนาะมีค่า pH นะคะอยู่ที่ 7.5 นะคะก็คือเป็นเบสอ่อนๆเนาะทีนี้น้ำดีมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะมันประกอบไปด้วยน้ำร้อยละ 98 นะคะแล้วก็สารอื่นๆอีก 2% นะคะ ทีนี้บทบาทของน้ำดีนะคะก็คือ มันจะมีส่วนสำคัญในการย่อยคือมันจะมีส่วนของเกลือน้ำดีนะคะผสมอยู่ในน้ำดีเนาะซึ่งเกลือน้ำดีนะคะมันจะทำให้ เซลล์มันจะช่วยให้ไขมันนะคะเกิดการแตกตัวเป็นอนุภาคเล็กๆเนาะเพื่อให้เอนไซม์เนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปย่อยไขมันได้มากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการที่ไขมันนะคะมันแตกตัวมีอนุภาคเล็กๆเนี่ยมันไม่ใช่การย่อยเชิงเคมีนะคะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีน้ำย่อยมาเกี่ยวข้องนะคะส่วนนี้เนาะส่วนที่ทำให้ไขมันแตกตัวนะคะมันเป็นเพียง ส่วนของน้ำดีนะคะซึ่งเราจะจัดการที่น้ำดีทำให้ไขมันแตกตัวนี้นะคะเป็นการย่อยเชิงกลนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตารางการทำงานนะคะของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหารของคนเนาะซึ่งระบบย่อยอาหารของคนเนี่ยอวัยวะที่มีการย่อยอาหารก็เริ่มจากช่องปากใช่ไหมคะกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ลำไส้ตรงนี้พูดถึงลำไส้เล็กนะคะที่เราไม่มีลำไส้ใหญ่เพราะว่าลำไส้ใหญ่จะไม่มีการย่อยอาหารเนาะ การย่อยอาหารนะคะจะสิ้นสุดที่ลำไส้เล็กนะคะมาดูตรงแรกที่แรกก่อนเนาะย่อยสารอาหารที่ปากนะคะมันย่อยสารอาหารประเภทไหนบ้างนะคะดูในตารางเนาะ ปากนะคะย่อยเฉพาะสารอาหารที่เป็นแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะโดยเอนไซม์ไทยาลินหรือว่าอะไมเลสเนาะย่อยแป้งนะคะให้กลายเป็นเดกทรินเป็นมอลเทสแล้วก็กลูโคสนะคะ ต่อไปกระเพาะอาหารย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนโดยเอนไซม์เพปซินนะคะเอนไซม์เพปซินก่อนที่จะมาเป็นเปปซินเนี่ยมันเป็นเพปซิโนเจนมาก่อนใช่ไหมคะมันได้รับการกระตุ้นจากกรดไฮโดรคลอริกหรือว่า HCl ใช่ไหมจนกลายเป็นเพปซินที่มีที่สามารถทำงานได้เนาะย่อยโปรตีนนะคะให้เป็นเปปไทด์หรือว่ากรดอะมิโนนั่นเองถัดไปนะคะดูในส่วนของลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กเห็นไหมว่ามันมีทั้ง3ช่องคือย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันใช่ไหมคะดูส่วนของคาร์โบไฮเดรตก่อนนะคะ มันจะย่อยแป้งหรือว่าเดกทรินนะคะให้กลายเป็นมอลเทสแลคเทสแล้วก็ซูเครสซึ่ง3ตัวนี้เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ใช่ไหมคะมันจะย่อยโดยเอนไซม์อะไมเลสเนาะย่อยแป้งและเดกทรินนะคะให้กลายเป็นมอลเทสแลค มอลโทสแลคโทสแล้วก็ซูโครสโดยเอนไซม์อะไมเลสนะคะ เสร็จแล้วนะคะไอ้3ตัวนี้ที่เป็นไดแซคคาไรด์นะคะ มันก็จะถูกย่อยโดยเอนไซม์ที่ลำไส้เล็กเนี่ยสร้างขึ้นมาเนาะ โดยมอลเทสถูกย่อยด้วยมอลโทสให้กลายเป็นกลูโคส ใช่ไหมคะอย่างกลูโคส2โมเลกุลเนาะแลคโทสก็จะถูกแลคเทสย่อยนะคะให้กลายเป็นกาแลคโทสแล้วก็กลูโคสใช่ไหมคะส่วนซูโครสถูกย่อยด้วยซูเครสนะคะย่อยให้กลายเป็นฟรักโทสและก็กลูโคสนั่นเอง ไปก็เป็นการย่อยโปรตีนในลำไส้เล็กนะคะ ดูในส่วนของเอนไซม์ที่ผลิตจากตับอ่อนก่อนนะคะ มันจะทำหน้าที่ย่อยโปรตีนใช่ไหมคะย่อยโปรตีนโดยเอนไซม์3ตัวนี้นะคะก็คือเอนไซม์ทริปซินก่อนจะเป็นทริปซินมันเป็นทริปซิโนเจนมาก่อนใช่ไหมคะทริปซินย่อยโปรตีนให้กลายเป็นเพปไทด์นะคะต่อไป ไคโมทริปซินก่อนจะเป็นไคโมทริปซินมันเป็นไคโมทริปซิโนเจนใช่ไหมคะย่อยโปรตีนให้เป็นเปปไทด์นะคะ ตัวที่3คือคาร์บอกซีเปปติเดสก่อนจะเป็นคาร์บอกซีเปปติเดสมันเป็นโปรคาร์บอกซีเพปติเดสมาก่อนใช่ไหมคะ เสร็จแล้วมันก็จะย่อยโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโนนั่นเองนะคะ ส่วนเอนไซม์ที่ลำไส้เล็กสร้างเองนะคะก็จะมีเอนไซม์ อะมิโนเพปติเดสนะคะย่อยโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโนเนาะเอนไซม์ไดเพปติเดสย่อยโปรตีนแล้วก็เปปไทด์ให้เป็นกรดอะมิโนนะคะแล้วก็ เอนไซม์ไตรเพปติเดสเนาะย่อยโปรตีนและเพปไทด์ให้เป็นกรดอะมิโนนั่นเองนะคะ ทีนี้ในส่วนของการย่อยไขมันในลำไส้เล็กนะคะก็จะเริ่มที่ไขมันนะคะมันมาเจอกับเกลือน้ำดีที่อยู่ในน้ำดีใช่ไหมคะไอตัวเกลือน้ำดีเนี่ยก็จะทำหน้าที่ให้ไขมันนะคะมันมีการแตกตัวเนาะจนกลายเป็นหยดไขมันขนาดเล็กใช่ไหมคะเสร็จแล้วพอมันกลายเป็นหยดไขมันขนาดเล็กแล้วนะคะเอนไซม์ไลเพสนะคะมันก็จะเข้ามา ย่อยได้เนาะ ย่อยให้ ไขมันเนี่ยมันกลายเป็นกลีเซอรอลแล้วก็กรดไขมันนะคะเสร็จแล้วนะคะสารอาหารทั้งหมดเหล่านี้นะคะที่ลำไส้เล็กย่อยได้นะคะก็จะถูกดูดซึม ไปเข้าสู่กระแสเลือดนะคะนำไปใช้ประโยชน์ในร่างกายต่อไปนะคะ
Digestion is the process of breaking food down so that nutrients can be absorbed by cells. In your stomach, food is churned and mixed with acid and enzymes. It is then pushed into the first part of the small intestine where most digestion and absorption takes place. To aid absorption, it is mixed with bile, which is produced by the liver and discharged from the gallbladder through ducts. Obesity, particularly central obesity involving the omentum, a fatty pad that hangs down from the stomach.
Eating too much fat can cause it to push out, producing a large waistline. In some people, eating certain foods can irritate the walls of the small intestine and disrupt regular movement, resulting in altered bowel habits or irritable bowel. Almost all nutrients have been absorbed by the time digested food leaves the small intestine and enters the colon, where water and salt are extracted, leaving solid wastes for elimination.